สวัสดีครับขอผมนายวิศรุต โชครุ่งเรืองนะครับ จะมาพูดถึงวิวัฒนาการของศาสนานะครับ โดยนะครับผมศาสนาอย่างแรกที่เรามาพูดถึงก็คือศาสนาความเชื่อของผีหรือวิญญาณนิยมครับผม เอ่อตามความเชื่อนี้นะครับ ก็คือเป็นความเชื่อที่เกิดขึ้นทั่วโลกนะครับ เป็นศาสนาที่เก่าแก่ที่สุด มี ความเฉพาะในแต่ละพื้นที่แตกต่างกันนะครับผม โดยที่ผมจะเจาะจงนะครับ คือประเทศไทยนะครับผม โดยความเชื่อของเอ่อวิญญาณนิยมนะครับ โดยเริ่มแรกเนี่ยเป็นการพูดถึงสิ่งที่อยู่เหนือเหนือหัวเราหรือสิ่งที่ใหญ่กว่าตัวตนของเรานะครับ อย่างเช่นทางภาคเหนือครับที่มีการพูดถึงผีฟ้านะครับ ผมก็คือเป็นตัวแทนของ ผีฟ้าเนี่ยเป็นตัวแทนของท้องฟ้านะครับผมซึ่งเป็นความตามความเชื่อเนี่ยคือท้องฟ้าเนี่ยคือสิ่งที่ใหญ่กว่าตัวตนของเรานะครับ ต่อมาก็มีการพัฒนาการขึ้นมาในอีกรูปแบบนะครับ เป็น ธรรมชาติเทวนิยมนะครับผมเป็นการพูดถึงสิ่งที่มีตามธรรมชาติ พูดถึงบุคคล การเคารพในตัวบุคคล การเคารพในตัวคนเฒ่าคนแก่ หรือตัวบุคคลที่มีผลต่อชีวิตของของเรา ผู้ที่ปกป้องซึ่งอะไรบางอย่างครับผม เช่น ความเชื่อในผีบ้านผีเรือนนะครับ ซึ่งเป็นตัวเป็นตัวแทนของบรรพบุรุษนะครับผม ความเชื่อในตัวของการเคารพใน วีรบุรุษในสงครามนะครับผม ซึ่งตายนะครับเพื่อปกป้องซึ่งอธิปไตยหรือปกป้องอะไรสักอย่างนะครับผม นี่ก็เป็นแต่ความเชื่อของ ศาสนาผีนะครับผม ในมีในรูปแบบต่อมานะครับ เป็นความเชื่อที่ว่า ทุกๆสรรพสิ่งนะครับผม มี สปิริตนะครับ หรืออะไรบางอย่างเนี่ยอยู่อยู่ข้างในทุกๆทุกอย่างนะครับ ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยเป็นความเป็นความเชื่อของชาวอินเดียแดงนะครับผม ซึ่งมีเชื่อว่าว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรากฏขึ้นมาบนธรรมชาติเนี่ยมี จิตวิญญาณนะ ปรากฏอยู่นะครับผม สิ่งต่อมานะครับจะพูดถึง ศาสนาที่ว่าด้วยเทพเจ้านะครับผม ซึ่งจะแบ่งออกเป็นสองแบบนะครับ คืออเทวนิยมกับเทวนิยมนะครับ อเทวนิยมเนี่ยครับคือ ความเชื่อ เชื่อว่าพระเจ้าเนี่ยครับไม่มีตัวตนอยู่จริง เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเพื่อ หลอกคนในสังคมเพื่อใช้ในการปกครองมนุษย์คนอื่นนะครับ โดยนะครับผม ตามความเชื่อของอเทวนิยมนะครับ ก็จะสามารถ พูดได้ว่าเชื่อในสิ่งที่ตัวเองกระทำนะครับผม เชื่อในผลของกรรม เชื่อในสิ่งที่มนุษย์กระทำและส่งผลต่อกลับมานะครับผม อย่างที่สามอย่างต่อไปนะครับผมคือศาสนาแบบอเทวะคือแบบเทวนิยมนะครับ แบบเทวนิยมนะครับ จะแบ่งได้อีกสองแบบนะครับ คือเอกเทเอกเทวนิยมกับพหุเทวนิยมนะครับ เอกภวนิเอกเทวนิยมนะครับ คือ การเชื่อนะครับว่ามีพระเจ้าอยู่เพียงพระองค์เดียว เป็นพระเจ้าที่อยู่เหนือทุกสิ่ง ทุกอย่างนะครับเป็นผู้กำหนดอะไรบางอย่างขึ้นมา อย่างเช่นในศาสนาคริสต์นะครับผมก็มีการ พูดถึงพระเจ้านะครับเอาไว้นะครับ เอ่อว่าเป็นตัวตนที่อยู่เหนือทุกสรรพสิ่งนะครับเป็นผู้ที่สร้างทุกสรรพสิ่ง เอ่อมีคัมภีร์ในไบเบิลนะครับบทหนึ่งนะครับที่มีการกล่าวถึงพระองค์นะครับหรือพระเจ้าเนี่ยว่าเมื่อท่านถามว่าพระองค์คือใครเนี่ยพระองค์คือพระองค์ ซึ่งก็เป็นตัวแทนเป็นสิ่งที่ยืนยันนะครับว่า พระเจ้าเนี่ยอยู่เหนือซึ่งกฎเกณฑ์อยู่เหนือซึ่งธรรมชาติอยู่เหนือซึ่ง สิ่งต่างๆนะครับโดยมีความเชื่อตามแบบนี้นะครับหรือเอกทวนิยมเนี่ยมีความเชื่อว่า มีความเชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับผมอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยเราไม่มีคำตอบนะครับให้เชื่อว่าเป็นสิ่งที่ สืบเนื่อง สืบทอดต่อมาจากพระองค์นะครับอยู่ตัวตัวพระองค์ก็คือตัวแทนของพระผู้เป็นเจ้าในความเชื่อของศาสนานั้นนะครับ ต่อมานะครับก็คือ เอ่อ พหุเทวนิยมนะครับคือศาสนาที่มีความเชื่อนะครับใน เอ่อพระเจ้าใน ในหลายๆรูปแบบนะครับคือพราหมณ์ฮินดูนะครับที่มีการพูดถึงพระพระเจ้านะครับในหลายๆหลายๆหลายๆองค์นะครับผมซึ่ง พระเจ้าในหลายๆองค์หรือ สิ่งที่พาวชาวความเชื่อแบบพราหมณ์ฮินดูคิดนะครับก็มีก็เป็นตัวแทนของเอ่อการเริ่มการสร้างการทำลายแล้วก็ การปกป้องนะครับผมซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นตัวแทนของ พระเจ้านะครับในแต่ละศาสนา ของในแต่ละของศาสนานะครับ พระหุพระหุพระหุเทวนิยมนะครับส่วนใหญ่นะครับจะเป็นศาสนาที่เกิดขึ้นมาจาก เอ่อ การที่มีการเปลี่ยนแปลง ที่มีส่วนสืบเนื่องนะครับมาจากทาง สภาพแวดล้อมนะครับหรือสภาวะ ทางกายภาพนะครับคือสภาวะของสงครามการที่มีศาสนาใหม่เข้ามานะครับผมก็เป็นส่วนที่จำเป็นส่วนนะครับที่ทำให้เกิดการกลายเปลี่ยนเป็นจากความเชื่อที่บอกว่ามีพระเจ้าเป็นพระองค์เดียวเป็น เป็นความเชื่อว่ามีพระเจ้าหลายองค์นะครับเพราะเป็นเพราะเมื่อ เมื่อความเชื่อที่ดั้งที่มีได้อยู่ดั้งเดิมมานะครับและความเชื่อที่ เอ่อที่เป็นกลุ่มคนนะครับใหม่นะครับหรือกลุ่มคนที่เข้ามารุกรานพื้นที่เดิมเนี่ยก็นำความเชื่อของพระเจ้าของตนนะครับเข้ามาในความเชื่อเข้ามาในพื้นแผ่นดินนั้นด้วยนะครับสิ่งสิ่งนี้เนี่ยจึงรวมเข้าไปกับศาสนานะครับแล้วก็รวมหลอมรวมกันนะครับทำให้กลายเป็นศาสนาไหนใหม่ขึ้นมา ขึ้นมานะครับผม เอ่อสวัสดีสำหรับวันนี้สวัสดีครับ